ธุรกิจกลุ่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันนี่ก่อนนะฮะ มันลงทุนได้หลายแบบนะครับ คือธุรกิจควอนตัมเนี่ยไอ้คุณที่แนะนำไปเนี่ยมันมีอยู่ 4 5 6 ตัวนะฮะ คราวนี้ใครจะมาลงทุนหุ้นพวกนี้มันจะเป็น หุ้นที่มีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงถึงสูงมากนะฮะ คนที่เหมาะกับการที่จะเสี่ยงแบบเนี้ยยกตัวอย่างนะคุณอีกว่า เราขาดทุนในตลาดหุ้นไทย 90% สมมติเราขาดทุน EA ติดดอยเลย 94 แล้วลงมาเหลือ 2 บาท เพิ่มทุนก็ประมาณ 5 บาทเนี่ยขาดทุนเหลือ 5% แล้วคุณก็คิดว่า EA เนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับไป100เนี่ย ก็คือมันต้องขึ้นไป 20 เท่าเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
คุณสมควรขาย EA แล้วมาซื้อไอ้ตัวเนี้ย QUBT เนี่ย เพราะยังไง EA มันก็ศูนย์เนี่ยถูกไหม ตัดศูนย์อยู่แล้วอะลงมาแบบเนี้ย เอาไปลุ้นแบบนี้ไหม สมมติคุณจะเอาไปลุ้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะสำเร็จนะครับ แต่ควอนตัมเนี่ยมันกำลังมาเราก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องควอนตัมนะฮะควอนตัมมันต่างกับการ์ดจอไง <laughs> NVIDIA มันต่างที่ว่ามันมาทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานเร็วขึ้นนะครับ แต่มันไม่ได้ทำตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของ การใช้ การ์ดจอเนี่ยนะฮะกับไอ้ควอนตัมเนี่ยนะฮะไอ้ควอนตัมมันเร็วกว่านะฮะ นะครับ แต่มันสามารถที่จะสมมุติเราบอกว่าเราใช้การ์ดจอเนี่ยเราต้องซื้อการ์ดจอ2 ล้านมาจาก NVIDIA ใช่ไหมฮะ ซึ่งอันเนี้ย มันไม่ได้ใช้เต็ม capacity ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ คือมาใช้คู่กับ AI นะครับบางครั้งก็ใช้เยอะบางครั้งก็ใช้น้อยนะฮะ
อืม
มันก็เท่ากับว่าแล้วพวกนี้มันมีค่ามันเสื่อมราคาไงมันเสื่อมฮะมันก็จะเสื่อมไปแต่ควอนตัมมันไม่ได้แบบนั้นนะฮะควอนตัมมันบอกว่า ถ้าคุณต้องการใช้เร็วเมื่อไหร่ฉันก็จะเหมือนผีอ่ะฉันก็จะปรากฏตัวมาทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยสามารถจะไปทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วเมื่องานนั้นที่คุณต้องการวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้เวลา30 ปี 3 ปีให้เหลือแค่3 นาทีเงี้ยนะฮะ ถ้าคุณใช้การ์ดจออัดเร็วๆเนี่ยนะครับคุณใช้ CPU ดีๆใช้ชิปดีๆเนี่ยคุณจะใช้เวลา1ปีแต่ถ้าคุณใช้ควอนตัมเนี่ยนะฮะ คุณใช้เวลาแค่3ชั่วโมงโอเคไหมมันก็จะใช้ควอนตัมทำงานแค่3ชั่วโมงเท่ากับการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้ประมาณ3ปีอันนี้คือควอนตัมเห็นไหมครับว่า มันอาจจะใช้พลังงานใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันก็จะเป็นสิ่งที่มาแล้วถ้ามันทำงานคู่กับ AI นะฮะ ถามก่อนว่ามันมีอนาคตไหมประเด็นก็คือว่า <laughs> หลังจากให้ไปแล้วมันมาทุกตัวนะฮะตั้งแต่เดือนมีนาเมษาเนี่ยนะ เราคำนวณดูว่าเราซื้อ QUBT ตอนทำ tariff นะฮะตอนเดือนเมษาเนี่ยราคาแค่6เหรียญวันนี้ มัน19เหรียญใช่ไหมฮะมันกำไร3เด้ง3เด้งเนี่ยแปลว่าอะไรฮะ เราเงินที่ตัดศูนย์มาแล้วเนี่ยจากการขาย EA มาซื้อเนี่ย นะครับมันแก้ไขปัญหาคือมันโตมา3เท่าแล้วนะครับ เท่ากับ EA นะมันขึ้นไป40บาทแล้วนะ50 บาทแล้วนะ
อืม
แล้วถ้า มันเพิ่งกำไรไตรมาสแรกฮะ จากที่มันขาดทุนมาโดยตลอดหลายๆปีมันเพิ่งกำไรไตรมาสแรก นะครับเนี่ยมันเพิ่งกำไรไตรมาสแรกสำคัญก็คือว่า volume มันเพิ่งเข้าครับเนี่ย volume มันเพิ่งเข้าเนี่ยมันเพิ่งมีเงินเข้ามานะฮะ ในกราฟทางเทคนิคนะครับที่เป็นทางเทคนิคเนี่ย นะครับ มันเป็นขาขึ้นทุก time frame เราดูดีแล้วล่ะนะฮะ นะครับ แต่การแข่งขันสูงเทคโนโลยีต่างกันในแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันต้องไปศึกษาหาความรู้ นะครับ ซึ่งสุดท้ายมันอาจจะแพ้ได้เหลือศูนย์ก็ได้นะ ถูกไหมครับ
อืม
แต่ก็คือถ้าเราเนี่ย ถือ EA ไว้เนี่ย <laughs> ยิ่งถือหุ้นกู้นะเดี๋ยวก็อาจจะเหลือศูนย์ก็ได้แล้วมันไม่มีความหวังนะนึกออกไหมฮะ ภาระหนี้ขนาดนั้น นะครับทุนเหลือน้อยขนาดนี้นะฮะอย่าง EA เนี่ยมันจะรอดได้ไงนะฮะ เดี๋ยวก็คุณมาหวังกลุ่ม J มาอยู่คุณติดเยอะๆเนี่ยมันเหมาะกับคุณที่จะไปเบสแบบนี้ไหมอ่ะอีกถาม ยังไงก็หมดอ่ะคุณติด
อืม
J มา JMT 90 แล้วคุณไปเบสไอ้หุ้นที่มันวิเคราะห์ได้แล้วมันมีอนาคตน่ะแต่ก็ไม่มีใครรู้ถูกไหมครับ ถ้าเจสันหัวมันรู้มันคงไม่ขาย NVIDIA ไปตอนที่ราคาเหรียญ2เหรียญต่ำๆเนาะขายไปตั้งเยอะนะเขาไม่รู้อ่ะไม่มีใครรู้นะฮะ
อืม
ว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อ รู้ว่าไอ้อ๋อ มันมี YouTube มามันต้องไปอ่าน YouTube เอาการ์ดจอไปอ่านนะพวกมันไม่ได้อ่านเทคนะมันไปอ่านพวกรูปภาพวิดีโอไงมันถึงมีการ์ดจอมันถึงมีค่าขึ้นมานะฮะ แล้วก็ NVIDIA เขาทำมา คนอื่นก็ทำตามไม่ทันประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไปศึกษาดูให้ดีเราดูไปทีละตัวนะครับ แต่ละตัวตัวนี้ก็ยังไม่ได้กำไรนะครับแต่ราคาขึ้นมาพร้อมกันนะครับ เนี่ย RGTI ก็เหมือนืกันนะครับถ้าเราซื้อในช่วงของเดือนเมษานะครับคือใครอยู่กับ
อ ม
QIQP เนี่ยก็จะมีหุ้นให้ตลอดนะครับ หรือถ้าไปสัมมนาเนี่ยสัมมนาก็จะให้ตลอดนะฮะ ก็ มาดูอีกนะฮะ ตัวนี้นะครับโอ้เดือนเมษาเลยนะฮะเนี่ย นะครับ7เหรียญนะฮะก็อัตราการขึ้นก็ 200-300% นะครับ คือขึ้นทั้งกลุ่มอ่ะเพื่อนเล่นขึ้นทั้งกลุ่มเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ all time high แต่ตัวนี้อาจจะทำธุรกิจอื่นมาก่อนนะ ก็จะขึ้นในคราวนี้เขาเรียกว่าหุ้นมีทรงแล้วนะฮะ มีรายได้มีกำไรแล้วนะฮะพวกนี้ก็จะไม่สามารถจะไปซื้อแล้วกะรวยอ่ะมันยากนะฮะ เราก็จะมีตัวที่เรารู้จักก็คือ IBM อันนี้ก็จะลอยลำแล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากที่ไปพลาดพลั้งกับระบบคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้ก็ IBM ก็กลับมาทำ all time high แล้วนะครับกลับมาแล้วโดยืธุรกิจควอนตัมนะฮะ
อ ม โอ้ไม่ได้ดูนานแล้วครับ
เป็นธุรกิจควอนตัมเห็นไหมครับว่า เขาคุยกันเรื่องอะไรในเมืองนอกเขาไม่ได้คุยกันเรื่องแบบ ปราสาทอะไรนะอะไรของมันเนี่ย
นะ
ทางบ้านเราเขาคุยกันเรื่องเขาไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นนะฮะเขาคุยกันเรื่อง คือทรัมป์จะทำอะไร อิสราเอลจะรบกับใครอิหร่านยังไงเขาก็คิดว่าเขาจะทำแบบพัฒนา นะฮะ คืออเมริกาจีนเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะพัฒนา tech ไปทางด้านไหนอ่ะเพื่อมา tech มันแปลว่าผู้ช่วยมนุษย์เนี่ยเขาจะพัฒนาไปทางไหนแต่เราคิดเรื่องอะไรฮะ ตอนนี้เราคิดเรื่องอะไรกันอยู่ครับ มาสร้างคอนเทนต์ให้คนมาดูเอาเงินจาก
อืม
YouTube นะครับเนี่ยแล้วสุดท้ายมันได้ไหม YouTube มันจ่ายกูกี่บาทล่ะ